สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ วสินทร์ทรัพย์ครับ
ผมนายชาตรีบริทองครับ
วันนี้นะครับพวกเรานะครับก็อยู่ในโครงการจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่นนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมครับ
ภายใต้วิชาจริยธรรมและทักษะชีวิตครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาอยู่กันที่โรงเรียนอะไรครับคุณโดโน่
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อยครับ
ครับ เนื่องจากโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยนี้นะครับ มีสภาพโรงเรียนก่อนหน้าที่เราจะพัฒนานี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ทรุดโทรมมากเลยครับ
ครับวันนี้พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ
ครับผม
เอกเทคโนโลยีสารสนเทศมัลติมีเดีย ห้าสิบเจ็ดทับสามสิบสาม นะครับจึงร่วมกันมาทำบำรุงโรงเรียนนะครับ ปรับปรุงให้โรงเรียนน่าเรียนยิ่งเรียนยิ่งดีมากขึ้นนะครับ
มาพัฒนาครับผม ครับผม
ก็วันนี้นะครับ แต่ละส่วนทำอะไรบ้างครับเราจะพัฒนาอะไรบ้างครับ
เราพัฒนาทั้งของเล่นของใช้แล้วก็ห้องเรียนต่างๆครับผม
ครับ ก็วันนี้นะพวกเราทุกคนรวมถึงพวกผมทั้งสองคนนะครับที่เป็นพิธีกรวันนี้ก็จะร่วมกันทำพัฒนาโรงเรียนนะครับ
ครับผม
ให้โรงเรียนกลับมาน่าเรียนยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับไปรับชมกันเลยครับว่าเพื่อนๆของเราแต่ละคนนะครับทำอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ชมกันเลยครับ
เธอคงเคยเห็นท้องฟ้าที่ฝนไม่เคยหยุดพรำ เธอคงเคยเห็นกลางคืนที่เหมือนไม่มีวันผ่านไป เคยมีความหวัง จะข้ามสายน้ำด้วยแรงว่ายแต่พอนานนานไปจุดหมายนั้นลอยไปหา เธอคงจะท้อเพราะบางทีมันก็เกินกำลัง แรงศรัทธาโดนพัดจนพังและจมดิ่งหาย แต่อยากให้รู้ ไม่มีฝนใดที่ไม่สาไป และจะมีรุ้งพรายดอกไม้ที่คอยผลิบาน อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอ เป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไว้ ฉันเป็นแรงใจไม่หนีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไปพร้อมๆกัน ในความมืดมิดที่เธอไม่รู้ว่าฝันหรือตื่น ยังไงกลางคืนย่อมเวียนหมุนเปลี่ยนเป็นเช้า และฝันร้ายในสุดท้ายกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเป็นอดีตของเราเป็นเงาของวันวาน จะคอยหยัดยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไว้ฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน แล้วมันต้องผ่านไป ขอเพียงกำลังใจไม่มีห่าง จะคอยยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่างในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกันจะคอยยืนอยู่เคียงข้างเธอเป็นกำลังใจไม่ไปไหนให้เธอพร้อมให้เธอไหวฉันเป็นแรงใจไม่มีห่าง ในวันพรุ่งนี้อาจจะมีเหลือแค่ฉันและเธอกับความหวังถ้าเธอพร้อมฉันก็ไหวแล้วเราจะไป พร้อมๆกัน
อ่าอ่าอ่าแค่เธออยู่ข้างๆอ่าอ่าก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม อ่าอ่าอ่าในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
ครูชื่อครูจุธารัตน์รักอาชีพนะคะ ครูเป็นทำหน้าที่เป็นครูรักษาการในในราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยครูรู้สึกประทับใจนักศึกษาจากราชภัฏนครปฐมที่ที่มาร่วมพัฒนา ร่วมปรับเปลี่ยน สภาพ บรรยากาศนะคะภายในโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย จากที่เคยเป็นโรงเรียนที่เหมือนโรงเรียนร้าง ก็กลับกลายเป็นโรงเรียนที่มีชีวิตชีวามีสีสัน ห้องคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ถึงสิบ สิบเครื่องจากเดิมที่ใช้ได้แค่สามเครื่องนะคะ แล้วก็ครูก็เห็นความตั้งใจความเอาใจใส่ความมุ่งมั่นในการทำงานของนักศึกษาทั้งชุดที่มาในครั้งนี้นะคะ ทั้งๆที่อากาศร้อนและบางครั้งไม่มีอุปกรณ์ ทุกคนก็พยายามหาพยายามจัดเตรียมมา ซึ่งสร้างความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครูคิดว่าทางสถาบันราชภัฏนะคะนครปฐมนะคะ ได้จัดกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยเป็นอย่างยิ่ง ครูขอขอบพระคุณนะคะ คณะอาจารย์และนักศึกษาที่มาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขอให้ทุกคน ได้ระลึกไว้ว่าการที่ทุกคนทุ่มเทมาใน ในการจัดกิจกรรมสองวันนี้นะคะ สร้าง สร้างความ น่าภูมิใจ น่าพอใจให้แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยเป็นอย่างยิ่งค่ะครูขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะคะ
ก็เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราได้มาพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่สองวันนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ
สนุกครับผม
โอ้สนุกมากเลยครับ แล้วก็
สนุกครับ
ทั้ง
สนุก
<laughs> ทั้งทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งสนุกใช่ไหมครับเออ
สนุกครับ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยใช่ไหมที่เราได้มาทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับผม
สนุกมากๆถ้าไม่ได้อาจารย์ก็ไม่ได้มาทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับเราก็ได้แบบมาร่วมกันพัฒนาให้โรงเรียนทำให้อนาคตของชาติเราได้มีกระจิตใจที่จะเรียนใช่ไหมครับ
ผม โอ้โห
ใช่แล้วครับ
ได้อยู่ครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับดูสภาพพวกเราทุกคนครับ ก็
ครับ
เราได้ทุ่มเทแรงกายและแรงใจนะในการพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ
ดีว่า
ให้กลับมาเป็นโรงเรียนที่น่าเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็เริ่มเพลียกันแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ
ครับผม
หลังจากที่เราได้ไปร่วมกันพัฒนาโรงเรียนที่ไหนครับ
โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย
ครับ ก็เราจะมาสรุปข้อดีและข้อข้อเสียกันนะครับ
ข้อเสีย
ก็คือข้อดีนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เราจะได้ฝึกนักศึกษานะครับ ให้มีจิตใจที่ มีความอาสานะที่จะพัฒนาท้องถิ่นในบ้านเกิดของเรานะ ในการพัฒนาให้หมู่บ้านหรือบ้านเกิดของเราเนี่ยเป็นไงครับ
ดีขึ้น
ดียิ่งขึ้นครับ ข้อสองครับ ได้รู้จักการให้นะครับ อย่างที่เราไปเนี่ยเราก็มีการมอบของขวัญเป็นอะไรครับ อุปกรณ์การเรียนแล้วก็
ให้เด็ก
แล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับ
ๆใช่ครับ
แล้วก็ให้เด็กๆน้องๆก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ ข้อสามนะครับก็ได้รู้จัก ความสามัคคีครับ การที่เราไปร่วมกัน ทำงานที่เป็นหมู่คณะนี้นะครับ เราก็ต้องมีความสามัคคีด้วยถูกต้องไหมครับ การที่มีความสามัคคีนั้นก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ
ใช่ครับ
ทำให้งานของเรานั้นลุล่วงได้ดีครับ ข้อที่สี่ครับได้เป็นการช่วยเหลือโรงเรียนนะที่ด้อยพัฒนาหรือโรงเรียนที่พัฒนาช้าครับ ก็เป็นการทำเปิดโอกาสให้กับโรงเรียนที่มีการพัฒนาการช้านะครับเราจะได้ทำให้โรงเรียนนั้นมีโรงเรียนที่น่าเรียนยิ่งขึ้นครับ
ที่
ข้อที่ห้าครับฝึกความอดทนครับ เพราะว่าการที่เราไปทำค่ายอาสาในครั้งนี้ครับเป็นช่วงที่ฤดูร้อนด้วยใช่ไหมครับ
โอ้แดดร้อนมากเลยครับ
ใช่ครับก็เลยเป็นการฝึกตัวของเราครับ
ฝึกความอดทนครับ
ฝึกความอดทนทำให้เราสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับแล้วงานนี้ก็ออกมาสำเร็จด้วยครับครับก็ในเมื่อเราไปดูข้อดีแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็จะไปดูข้อเสีย
ข้อเสียครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็ขาดบุคลากรในการทำงานครับ เพราะว่าเนื่องจากกลุ่มเรามี
จำนวนประชากรนะครับ
น้อยมากเลยครับทำให้
น้อยครับทำให้พัฒนาไงครับ
ล่าช้าทำให้
โรงเรียนเราใหญ่ใช่ไหมครับที่เราไปกัน
โรงเรียนใหญ่มากครับสามกิโลกว่า
อืมไปนั่งวัดกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะต่อไปครับ
<laughs> ข้อที่สองครับ
ครับ
ในเรื่องการเดินทางครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ทุรกันดารในการเดินทางก็
ค่อนข้างไกลจากพื้นที่ที่พวกเราอยู่สุด
ยากลำบากอีกด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ข้อที่สามครับได้เลยครับงบประมาณ
ข้อที่สาม ด้านงบประมาณครับโอ้โหต้อง
เราไปไกลด้วย
เราไปไกลด้วยแล้วก็
งบประมาณน้อยมีจำกัดด้วยครับ
มีคนน้อยด้วยอืม ก็ทำให้พัฒนาได้อย่างไม่เต็มที่ครับ
ครับ แต่วันนี้
วันนี้
พวกเราก็ได้ร่วมกันพัฒนาอย่างเต็มที่แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็พวกเราทุกๆคนนะครับ ทั้งผมแล้วก็คุณโอโจแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในวิดีโอทั้งหมดนี้นะครับ ก็ต่างทุ่มเทแรงกายและแรงใจนะครับ ในการช่วยกันพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยแห่งนี้นะครับ
บ้านทุ่งน้อย
ให้กลับมาน่าเรียนยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับการพัฒนาโครงการจิตอาสาในครั้งนี้นะครับก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับ
ครับ
ตามที่พวกเราได้ตั้งเป้าหมายไว้ ก็สำหรับวันนี้นะพวกเราสองคนนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน และไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนและเธอชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมายให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล ให้ไกล โอ้ มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีแต่เสียงของเธอกับฉันแสนนานเท่านาน โอ้โหแสนนานเท่านาน Oh.